คุณหมอคะมีคำถามค่ะ ว่าคนเป็นโรคไตทำไมอ่อนเพลียไม่มีแรงค่ะ
โอ้โห ปัญหานี้เป็นปัญหายอดฮิตเลย คนไข้เป็นไตทำไมถึงอ่อนเพลียไม่มีแรง อาการอ่อนเพลียไม่มีแรงเนี่ยหนึ่งเรารู้เลยนะ อาการอ่อนเพลียไม่มีแรงก็คือ เลือดจากหัวใจเนี่ยปั๊มไปเลี้ยงสมองเนี่ยน้อย อันนี้คืออาการอย่างหนึ่งซึ่งเรารู้สึกมันไม่มีแรงมันเหมือนสโลสเลอะมันเหมือนสโลสเลนะนี่คือเลือดไปเลี้ยงสมองน้อย อันที่สองก็คือกล้ามเนื้อ เราลีบหรือกล้ามเนื้อเราไม่มีพลัง การที่กล้ามเนื้อไม่มีพลังเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้ระบบต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเราจะเดินจะเหินเนี่ยมัดกล้ามเนื้อมันไม่มันไม่มีพลังอ่ะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันมาจากไหนมันมามันมาจากโปรตีนเพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจว่าเลือดไปเลี้ยงสมองมากน้อยแค่ไหนอันที่สองเรามีโปรตีนเยอะไหมหรือว่ากล้ามเนื้อเราไม่ค่อย strong หรือไม่ค่อยแข็งแรง อันดับสามค่ะ การที่ร่างกายเราเนี่ยมีสารพิษในร่างกายเราคั่งอยู่ การมีสารพิษในร่างกายเราคั่งอยู่ก็ทำให้เรารู้สึกมันสลึมสลืออ่อนเพลียไม่มีแรงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสามปัจจัยที่เราจะช่วยทำให้ในการขจัดสารพิษออกไม่ได้ยากเลยค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือส่งเลือดไปเลี้ยงเยอะๆเราก็กินอาหารที่มันมีเลือดอะค่ะที่มันแบบสร้างเลือดสร้างภูมิอะอาจารย์ก็บอกเลยนะคะสร้างเลือดสร้างภูมิต้องมีวิตามินซีสูงมากนะแล้วก็มีพวก F food นะคะแล้วก็มีฝางเสนต้อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะจำไว้นะส่วนกล้ามเนื้อหรือความ strong เนี่ยสมุนไพรที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายเรามีหลายอย่างเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเถาวัลย์เปรียงค่ะ และอันดับสามก็คือการลดสารพิษออกจากร่างกาย หรือการขับสารพิษออกจากร่างกายนั้น อาจารย์บอกได้เลยว่าก็มีก้านตองนะคะ แล้วก็มีกลุ่มตระกูลใบหม่อนปัญจขันธ์แล้วก็พวกกลุ่มตระกูลเจียวกุ้ยหลานและที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาเรียกมะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภกค่ะ และอย่าลืมนะ ดื่มเป็นประจำสดชื่นแข็งแรง และกลับมาสตรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ